สวัสดีจ้า ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวจ้า มื้อนี้ยายตาพามากินน้ำยาขนมจีนอีกแล้วจ้า แกงป่าเบิ่งแหน่ค่ะ ตีนไก่หม้อใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ ใส่สวดซึ้งพุ่นละเฮ็ด ดำปื้อๆ อยู่ เพราะว่าได้ใส่ฟืน ใส่ฟืนเฮ็ดอยู่หลังบ้านจ้ะ อุ้ย ตักขึ้นเบิ่งแล้วนะ ก็แซ่บเนาะ น้ำลายไหล ถ่ายไปก็น้ำลายไหลจ้ะ อยากกินหลายมื้อแล้ว พอดีมาหลานสาวมาเฮ็ดซอยกัน เฮ็ดแซ่บๆ กินอยู่หลังบ้านจ้ะ เบิ่งนี่ก็แซ่บบ่ ก็แซ่บบ่จ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อจ้า มากินน้ำยาขนมจีนแกงป่า ตีนไก่กับปลาช่อนจ้ะ แต่ว่าตำบ่ใส่เป็นชิ้นไว้เด้อค่ะ โอเค น้ำยาขนมจีนแกงป่านะคะ สีสดใสสวยงาม เบิ่งในหม้อดำปื้อๆ อยู่เด้ ยายมาฟืน วันนี้ก็ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนแป้งสดเพิ่นเฮ็ด บีบสดๆ เลยเด้อค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี้ แซ่บบ่ แต่แซ่บบ่ มื้อนี้ยายอยากกินคัก บ่ได้กิน บ่แม่นอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์แล้วบ่ ขนมจีน กินอยู่หลังบ้านคือเก่าจ้า แล้วก็ถาดผักใหญ่ๆ จ้ะ ไปซื้อผักมาจากฟาร์มผักคุณหญิง ผักแบบปลอดสารให้ด้วย อิหยังก็ค่ะ ผักออร์แกนิกเนาะ ผักเพิ่นปลูกผักน้ำจ้ะ ซื้อมาสามแพ็คเมื่อวาน ผักอันชีป้อมซื้อตลาด แต่ว่านี่ผักจากฟาร์มคุณหญิงจ้ะ ยายซื้อประจำค่ะ สะอาดปลอดภัย ซื้อมาเฮ็ดสลัดนำจ้า มากินกับน้ำยาขนมจีน ปุ่นนะ แจ่ว อันนี้ก็ลาบหมูรวม อันนี้แจ่ว อุ๊ย แจ่ว มีทอดปลาจ้ะ ทอดปลาฮ้อนๆ กินกับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก ข้าวก็มีจ้ะ ข้าวเหนียวสารคามฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่ปีนี้ โอ้ย แมงมันจ้ะ แจ่วปลาแดก โอ้ อัน มาตอนปลาแดกแมงมันจ้ะ ของธรรมดาเนาะค่ะ ของเหม็นๆ แมงวันก็มัก <laughs> นี่ละจ้า ขนมจีน แกงป่าหม้อใหญ่ๆ ใส่ซึ้งหม้อซึ้งพุ่นละค่ะ เฮ็ดหลายจ้า แซ่บแซ่บ ซิมแล้วแซ่บ เป็นตาหน่าย ปลาแดกโหน่งคือเก่าจ้า ปลาแดกเหม็น ปลาแดกโหน่ง เป็นตากิน แซ่บ สีสันสวยงาม ต้มบักพริกก่อนจ้า ต้มบักพริกแห้งก่อน จั่งมาตำ มันจั่งสีแดงสดสวยงาม สีน่ากินนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลาว ใบมะกรูด อยู่สวนเองนะคะ มากิน ใช่ <laughs> พาข้าว พาข้าวจ้า จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวปุ้นนำกัน น้ำยาขนมจีนแกงป่านะคะ จ้า มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ยายขอตัวกินข้าวปุ้นก่อน แซ่บๆ นำกัน มาเด้อค่ะเด้อ กินกับเส้นงามงามจ้า จ้า ยายขอตัวกินขนมจีนก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายตาในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ